Let's go. Oh, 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 oh. Let's go. Oh, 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 oh. Let's go. Oh, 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 oh. Let's go. Oh, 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 oh. Let's go.
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ ในรายการเช็คอินอายตานิคนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ เรามาที่อายตานิคสาขาเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย จุดสังเกตของสาขานี้นะคะ ก็จะอยู่แยกเซเว่นบ้านเหล่านะคะ มาทางฝั่งซ้ายมือตรงมาอีกประมาณร้อยเมตร ก็จะถึงที่สาขานี้เลยค่ะ ทุกคนอยากพบกับเจ้าของร้านแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำตัวสักนิดหนึ่งดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ เจียค่ะ ผู้จัดการร้านไอตานิคสาขาเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายค่ะ
พี่เจียคะที่สาขานี้มีบริการอะไรบ้างคะ
ทางร้านของเรามีบริการนวดหน้ากดสิวมาร์กหน้าและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวหน้าค่ะ ปรึกษาปัญหาผิวหน้าฟรีนะคะ
พี่เจียคะเห็นว่าที่นี่มีห้องทรีทเมนต์ด้วย รบกวนพาชมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่ในห้องทรีทเมนต์แล้วนะคะ พี่เจียคะอยากทราบว่าที่นี่มีกี่เตียงคะ
ทั้งหมดมีสี่เตียงค่ะ เราจะแบ่งเป็นชั้นล่างสองเตียง ชั้นบนสองเตียงค่ะ
เห็นเตียงเยอะแบบนี้นะคะ พี่เจียมีวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์และความสะอาดยังไงบ้างคะ
ในส่วนของร้านเราจะทำความสะอาดตลอดนะคะ ส่วนผ้าปูเตียง ผ้าห่มเราจะซักเปลี่ยนตลอดค่ะ ผ้าที่ใช้ทำหน้าลูกค้าเราจะเปลี่ยนหนึ่งเซตต่อหนึ่งท่าน อุปกรณ์กดสิวนวดหน้าเราจะมีการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อหลังการใช้ทุกครั้งค่ะ
พี่เจียคะเห็นว่ามีห้องทรีทเมนต์อีกห้องหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราไปด้านบนกันเลยไหมคะ
ได้ค่ะ เชิญด้านบนเลยค่ะ
ทุกคนคะเราก็อยู่ในห้องอีกโซนหนึ่งแล้วนะคะ เป็นโซนห้องทรีทเมนต์ชั้นสองใช่ไหมคะพี่เจีย
ใช่ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีเตียงรองรับนะคะ เรามีอีกสองเตียง และบรรยากาศในห้องก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ
พี่เจียคะถ้าอย่างนั้นเราลงไปคุยกันด้านล่างต่อกันเลยไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะพี่เจียเรามาคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์กันบ้างดีกว่าค่ะอยากจะทราบว่าที่สาขานี้มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ขายดีบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีของสาขานี้นะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ สบู่มิกฟู้ด ช่วยลดการเกิดสิว ควบคุมความมันบนใบหน้า ผิวหน้ากระจ่างใสค่ะ แล้วตัวต่อไปสำหรับคนเป็นฝ้านะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เมจิ อี ไอ ช่วยในเรื่องป้องกันการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวหน้าขาวใสนะคะ
อ๋อแสดงว่าคนในพื้นที่ก็จะมีทั้งคนเป็นสิวและคนเป็นฝ้าเลยใช่ไหมคะก็เลยจะขายสองตัวนี้บ่อยนั่นเองเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมและที่สำคัญนะคะผลิตภัณฑ์ของเรามีทั้งเลขที่จะแจ้งบริษัทของเรานะคะยังมีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี และ ไอ เอส โอ ด้วยค่ะเดี๋ยวให้พี่เจียฝากร้านกับทางผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งดีกว่าค่ะ
ฝากร้านไอตานิคสาขาเวียงเชียงรุ้งด้วยนะคะ ร้านของเราเปิดให้บริการ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที หยุดทุกวันพุธ พิกัดร้านของเราอยู่ตลาดบ้านเรา เข้าซอยข้างเซเว่นประมาณ สองร้อย เมตร อยู่ขวามือค่ะ ช่องทางการติดต่อเพจไอตานิคบายเจีย สาขาอำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย โทร ศูนย์แปดสี่ หกหนึ่งสอง ห้าสี่แปดเจ็ด ค่ะ
ขอบคุณพี่เจียมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้จัดการร้านนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปทำความรู้จักกับเจ้าของแฟรนไชส์กันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของแฟรนไชส์สาขานี้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวสักนิดหนึ่งดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมเติ้ลเจ้าของแฟรนไชส์อายตานิคสาขาเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายครับ
พี่เติ้ลคะ อยากทราบว่าพี่เติ้ลทำไอตานิคมากี่ปีแล้วคะ
ทำไอตานิคมา สาม ปีแล้วครับ
พี่เติ้ลทำไอตานิคมาสามปี แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่เติ้ลมีสองสาขาใช่ไหมคะ พี่เติ้ลคะอยากจะฝากอะไรกับผู้ชมทางบ้านที่สนใจอยากจะเปิดแฟรนไชส์ไอตานิคบ้างคะ
ครับก็ไอตานิคนะครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากนะครับตอนนี้หลายคนก็อยากมีอาชีพธุรกิจไอตานิคก็เป็นหนึ่งช่องทางนะครับที่เราสามารถเปิดเป็นแฟรนไชส์นะครับเรามีทีมนะครับที่ให้คำปรึกษาและก็สามารถมาร่วมทีมกับไอตานิคได้นะครับลงทุนไม่เยอะนะครับแต่ได้ผลกำไรที่มั่นคงนะครับใครสนใจก็มาอยู่เป็นทีมเดียวกันนะครับครอบครัวไอตานิคนะครับเรายินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
แล้วตั้งแต่พี่เติ้ลทำมาเนี่ยสิ่งที่ได้จากไอตานิคมีอะไรบ้างคะ
ก็มีความมั่นคงในด้านการเงินนะครับแล้วก็มีอิสระทางด้านเวลานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็ได้ไปเที่ยวในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศในเอเชียนะครับหรือว่าประเทศโซนยุโรปนะครับและก็มีสาขานะครับในจังหวัดเชียงรายนะครับในอนาคตก็อยากขยายสาขานะครับในจังหวัดเชียงรายนะครับในตัวเมืองอยากให้ทุกคนรู้จักไอตานิคมากขึ้นนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับใน อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับสารสกัดจากธรรมชาตินะครับที่ปลอดภัย อยากให้ทุกคนมีผิวหน้าที่ดีจากเรื่องสิวเรื่องฝ้ากระนะครับ สามารถมาที่ศูนย์นี้ได้นะครับ เราให้คำปรึกษาทุกคนนะครับ ก็ฝากสาขาเวียงเชียงรุ้งให้กับทุกคนนะครับ มาใช้บริการด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับผู้ชมทางบ้านนะคะ ใครที่อยู่บริเวณแถวนี้นะคะ สามารถมาใช้บริการที่ eitanic สาขาเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายได้เลยนะคะสำหรับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย